สถานการณ์รถยนต์ในเมืองไทยมีการเปิดเผยออกมาแล้วนะครับทั้งในเดือนล่าสุดอย่างมิถุนายนและยอดขายในช่วงครึ่งแรกของปีแน่นอนว่าในภาพรวมนั้นยังคงมีแนวโน้มทรงตัวซึ่งเป็นผลมาจากเศรษฐกิจโดยรวม และดัชนีความเชื่อมั่นของลูกค้าที่ยังฟื้นตัวช้า ด้านการขายรถยนต์ใหม่ในไทยรวมทุกกลุ่มในเดือนมิถุนายนปี 67 มีจำนวนประมาณ 47,000 คัน ลดลงจากปีก่อน 26% ผู้นำยังคงเป็นโตโยต้า อิซูซุและฮอนด้า ส่วนการขายสะสม 6 เดือนแรกของปีพบว่าแบรนด์จีนอย่าง BYD เป็นเพียงค่ายเดียวที่มีการเติบโตจากปีก่อนมากถึง 32% ในกลุ่มรถยนต์นั่งเดือนมิถุนายนมีการขายเกือบ 1.8 หมื่นคันลดลง 27.1% ส่วนยอดครึ่งปีแรกมีตัวเลขเกือบ 120,000 คันลดลง 19.4% และกลุ่มรถยนต์เพื่อการพาณิชย์มิถุนายนมีการขายเกือบ 30,000 คันลดลง 25.4% ด้านการขายสะสม 6 เดือนแรกของปีประมาณ 188,000 คันติดลบจากปีก่อน 26.9% ส่วนการขายกระบะ 1 ตันจะมีตัวเลขดังนี้ สำหรับสถานการณ์ของปิกอัพขนาด 1 ตันแน่นอนว่าหืดจับหนักกว่าปีที่แล้วนะครับ โดยการขายในเดือนมิถุนายนล่าสุดยอดขายทุกแบรนด์อยู่ที่ 14,071 คัน ติดลบเมื่อเทียบปีก่อน 36.4% ไปเริ่มจากอันดับสุดท้ายกันก่อนนะครับ เดือนนี้จะเป็นทางด้าน Mazda BT-50 กลายเป็นปิกอัพที่มียอดขายน้อยที่สุดทำได้เพียง 20 คันเท่านั้น ลดลงจากปีก่อนมากที่สุดเช่นกัน 74.4% แชร์ส่วนแบ่งเพียง 0.1% อันดับ 6 MG Extender กับตัวเลข 90 คัน เป็นเดือนที่มีการขายดีขึ้นจากปีก่อนเพียงค่ายเดียวหรือเติบโต 12.5% ส่วนแบ่งในตลาด 0.6% ส่วนอันดับ 5 คือ Nissan Navara 201 คันลดลงจากปีที่แล้ว 18% กับส่วนแบ่งในตลาด 1.4% Mitsubishi Triton ยังคงทำได้แค่อันดับ 4 จำนวน 406 คัน ติดลบมากถึง 69.9% ส่วนแบ่งในตลาด 2.9% อันดับ 3 Ford Ranger ทิ้งห่างกับตัวเลข 1,068 คัน ลดลงจากปีก่อน 47.9% แชร์ส่วนแบ่งในตลาด 7.6% ส่วนอันดับ 2 คือ Isuzu D-Max 5,329 คัน ลดลงถึง 41.4% กับส่วนแบ่งในตลาด 37.9% และเจ้าตลาดเบอร์ 1 คือ Toyota Hilux 6,957 คัน ลดลงจากปีก่อน 24.7% ส่วนแบ่งในตลาด 49.4% สำหรับการขายสะสม 6 เดือนแรกของปี มีจำนวน 18,437 คัน ลดลง 47% โตโยต้ายังนำเป็นจ่าฝูงอย่างต่อเนื่อง จากการผนึกกำลังไฮลักซ์2โมเดล กับตัวเลข 42,708 คัน การหดตัวจากปีก่อนเกือบ 30% อันดับ 2 Isuzu D-Max 34,664 คัน ตามหลังโตโยต้าประมาณ 8,000 คัน โดยมีการหดตัวเกือบ 50% จากปีก่อน ส่วนอันดับ 3 Ford Ranger 7,019 คัน ห่างจาก Isuzu ประมาณ 27,000 คัน กับการติดลบมากถึง 49.3% อันดับ 4 Mitsubishi Triton 3,112 คัน ตามหลัง Ford 3,907 คัน ซึ่งเป็นค่ายที่มีการหดตัวมากที่สุด ติดลบ 59.1% ส่วนอันดับ 5 Nissan Navara 1,405 คัน ห่างจาก Mitsubishi 1,707 คัน มีการขายลดลงจากปีก่อน 16% ทางด้านอันดับ 6 Mazda BT50 จำนวน 370 คัน ห่างจาก Nissan 1,035 คัน มีการขายลดลงจากปีก่อน 33% และสุดท้ายกับ MG Extender จำนวน 303 คัน ตามหลัง Mazda 67 คัน ติดลบจากปีที่แล้ว 45% และทุกคนมีความเห็นอย่างไรคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ